โทษของน้ำตาล ความหวานที่อันตรายต่อร่างกาย เมื่อพูดถึงน้ำตาลนะคะ หลายๆท่านก็คงจะนึกถึงเครื่องดื่มและขนมหวานที่แสนอร่อยใช่ไหมคะ แม้ว่าเราจะรู้ว่าถ้าทานน้ำตาลมากเกินไปจะส่งผลเสียให้กับร่างกาย แต่ก็ยังอดใจไม่ไหวอยู่ดี แท้จริงแล้วนะคะ น้ำตาลก็เป็นแหล่งพลังงานคือคาร์โบไฮเดรตนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ประโยชน์ของน้ำตาลก็จะเหมือนกับคาร์โบไฮเดรตทั่วไปก็คือให้พลังงาน แล้วก็น้ำตาลนะคะยังช่วยให้ร่างกายสดชื่น ลดความเครียดได้ทำให้เวลาเราทานเข้าไปนะคะ จึงรู้สึกดีกระปรี้กระเปร่า ช่วยให้สมองหลั่งสารแห่งความสุข หรือว่าสารเอนโดรฟินออกมาด้วยค่ะ แต่ที่ส่งผลเสียให้กับร่างกายนะคะ ก็เป็นเพราะว่าเราทานน้ำตาลในปริมาณที่มากเกินไปนั่นเองค่ะ ถ้าบริโภคมากเกินไปนะคะ ทุกอย่างก็จะกลับกลายมาเป็นโทษได้ค่ะจากการสำรวจของกรมอนามัยและสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.พบว่า คนไทยนะคะบริโภคน้ำตาลมากถึงวันละ 20 ช้อนชา ซึ่งเกินกว่าปริมาณแนะนำกว่า 3 เท่านะคะ ในขณะที่สถิติผู้ป่วยโรคเบาหวานและโรคอ้วนก็พุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ ดังนั้นนะคะเราควรจะตระหนักอย่างยิ่งในเรื่องของการบริโภคน้ำตาล โดยเฉพาะการทานอาหารและเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูงตั้งแต่วัยเด็กก็จะมีแนวโน้มที่จะทานน้ำตาลหรือว่าของหวานเพิ่มขึ้นเมื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ เพราะมีอาการติดหวานนั่นเองค่ะ องค์การอนามัยโลกหรือ WHO นะคะ ก็แนะนำปริมาณน้ำตาลที่เติมในอาหารไม่ควรเกิน10%ของปริมาณพลังงานทั้งหมดที่ได้รับในแต่ละวัน ในแต่ละวันนะคะ คนปกติให้ทานน้ำตาลได้ไม่เกินวันละ 6 ช้อนชาสำหรับเด็กและผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป ไม่ควรทานน้ำตาลเกินวันละ 4 ช้อนชา แต่ถ้าเป็นผู้ป่วยเบาหวานนะคะ ก็ไม่ควรทานเกินวันละ 2 ช้อนชาค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ควรต้องระวังนะคะ น้ำตาลจากอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตอื่นๆที่ทานเข้าไปด้วยค่ะ มีรายงานนะคะจากกรมอนามัยว่า คนที่ทานน้ำตาลมากเกินไปในช่วงอายุ 40 ปีแรกของชีวิต จะมีโอกาสเป็นโรคเบาหวานประเภทที่ 2 และโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ตั้งแต่เบาหวานความดันสูง อินซูลินในร่างกายผลิตออกมาเกินความจำเป็น ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันนะคะ เสียสมดุลแล้วก็ติดเชื้อได้ง่าย มีผลให้ไปเพิ่มไขมันเลวและลดไขมันดี ก่อให้เกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดด้วยค่ะ การรับประทานน้ำตาลมากเกินไปนะคะ จะก่อให้เกิดอนุมูลอิสระและเกิดริ้วรอยค่ะ เพราะว่าน้ำตาลทำปฏิกิริยาเปลี่ยนโครงสร้างของคอลลาเจน ทำให้อีลาสติกนะคะน้อยลง ซึ่งอีลาสติกก็เป็นโปรตีนที่ทำให้ผิวกระชับและมีความยืดหยุ่น เมื่ออีลาสติกนะคะถูกทำลายก็จะทำให้ผิวหนังแห้ง มีริ้วรอยลึกแล้วก็หย่อนคล้อยก่อนวัยอันควรด้วยค่ะ น้ำตาลทำให้กระดูกและฟันไม่แข็งแรงนะคะ ยิ่งน้ำตาลที่มีส่วนผสมของซูโครสก็ถือว่าเป็นแหล่งอาหารชั้นดีให้กับเหล่าแบคทีเรียที่อยู่ในช่องปาก ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญทำให้เกิดโรคฟันผุ คราบพลัคหรือว่าเหงือกอักเสบได้ค่ะ เมื่อทราบแบบนี้แล้วนะคะ เราควรจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคน้ำตาลให้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสม เพื่อร่างกายที่แข็งแรงและก็ห่างไกลโรคภัยกันนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจาก LiCC